เฮากำลังจะออกบ้านไปติไปรษณีย์นะเจ้า เกิดพอเตอร์ มันบ้านนอกขนาดไหน ไปรษณีย์ยังเข้ามาถึงเลยเจ้า นี่นะเจ้าตามไปตู้ไปรษณีย์ของเขานะประมาณนี้เลยเจ้า อ๋อแม่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะข้ามไปยังไงวะวะ
ใกล้
อ่ะก็เสีย มาเลยวะมาเลยหาแม่เลย สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาเมลเบิร์นเจ้า วันนี้นัดกับอีธานนะเจ้ามีกันอยู่สองคนเจ้าเขากำลังจะออกบ้านไปติไปรษณีย์นะเจ้า เกิดพอเตอร์ มันบ้านนอกขนาดไหน ไปรษณีย์ยังเข้ามาถึงเลยเจ้า เดี๋ยวเขาจะต้องไปเอาจดหมายนะเจ้าไขตู้ติไปรษณีย์เนาะ ระยะทางจากบ้านไปอาติไปรษณีย์นี่นะเจ้าถ้าไปกลับเนี่ยประมาณสักกิโลกึ่งเนี่ยเจ้า เมื่อยแข้งบ่เป็นอย่างเจ้าเมื่อยปากนี่กะ ว่า walk past walk past walk past น้องไม่ต้องไปใกล้อะไรขนาดนั้นลูกออกมาตรงนี้ค่ะ ดูด้วยนะ ดูด้วยนะ เราไม่ได้ใส่บูทนะวันนี้ จะไปไหนแล้วลูกไม่เดินถนนนะคะ ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ดีกว่า ทางนั้นมันถนนใหญ่น่ากลัว มันรถเยอะมาทางนี้
No, ตอนนี้
Backward วารีบไปเถอะปะนี่ยังไม่ครึ่งทางเลยนะ เมื่อไหร่จะถึงนะป้าป้าป้าเร็วๆ เอามาเร็วๆลูกยังไม่ครึ่งทางเลย เร็วๆหน่อยค่ะ พักไปทางนี้ไม่ได้ไปทางโน้น come back มาเร็วๆเปียกไปหมดแล้วจะถึงไหมเนี่ยวันนี้เร็วๆ หว่าไปทางนั้นมันไม่มีทางไปมันทางตันมันเข้าป่านะเห็นไหมมาทางนี้เร็ว ไม่ใช่ทางนั้นทางมานี่ ไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยววันนี้จะถือโอกาสนะเจ้าปาชมนะหมู่บ้านเนาะว่าอันบ้านตีอยู่บนดอยนี่ลักษณะบ้านเป็นอยู่กันจะได้นะเจ้า เดี๋ยวทุกคนถนนนะเจ้ามีความวินเทจค่ะ <laughs> เป็นถนนตัวแล้วก็เป็นนั่นห้องน้ำตัวเจ้า <laughs> ผสมผสานเนาะ ตัวอะไรคะ แม่
ไก่
อาก็เสีย มาเลยว่ามาเลยหาแม่เลย นี่นะเจ้าตามไป
That is water.
ตู้ไปรษณีย์ของเขานะประมาณนี้เลยเจ้า
Water. That water. Swim.
จะข้ามได้ไหมถนนมันขาดหรือเปล่า
Oh, crossing water. I call this one the
อ๋อแม่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะข้ามไปยังไงวะวะ
Come on.
นี่นะเจ้าตู้ไผ่ตู้มันเจ้า
Letterbox. Letterbox.
เขากลับมาไข่เอาคนเดียวเขาเนาะ
Mommy, letterbox.
ลองฟอว่ามีอย่างอยู่ตั้งในเนาะ
Letterbox.